เมื่อไอ้หนุ่มสุดเฟี้ยวเกี้ยวเฮบูบอยโดนพ่อตัดหางปล่อยวัดต้องมาทำงานส่งพิซซ่าเพื่อหาเงินเรียนหนังสือแต่แล้วเขากลับไปพบช่องทางหารายได้พิเศษในการส่งพิซซ่าแถมด้วยข้าวหลามหนองมนให้แก่สาวๆรุ่นใหญ่ใจเหงาสวัสดีครับมิตรรักแฟนสปอยขอต้อนรับเข้าสู่ GU Channel และสำหรับหนังที่ผมจะมาสปอยกันในวันนี้มีชื่อเรื่องว่า Lover Boy แล้วไปทำอีท่าไหนข้าวหลามของเขาจึงขายดีเป็นเทน้ำเทท่าถ้าหากเพื่อนๆพร้อมกันแล้วไปชมกันได้เลยเริ่มเรื่องมาเราก็จะได้พบกับไอ้หนุ่มแลนดี้ไอ้หนุ่มตัวดีที่ไม่ค่อยจะเอาไหนวันนี้เขาก็เตรียมการอย่างดีและรอรับแฟนสาวเจนนี่นั่นกลับมาถึงห้องแต่แล้วก็ดูเหมือนดวงจะแตกราหูจะอมอยู่ดีๆไอ้พวกเพื่อนเวรก็ยกขโยงกันมาปาร์ตี้ที่ห้องไอ้แลนดี้ก็ไม่ห้ามเลยเอามึงมากูก็พร้อมบวกเขาก็ปาร์ตี้เขานาลีจนห้องนั้นพังยับเจนนี่กลับมาถึงก็เห็นไอ้แฟนหนุ่มที่กำลังเมาแอเธอก็โมโหแล้วก็ไล่ทุกคนออกไปจากห้องรวมทั้งไอ้แลนดี้ของเราด้วยแล้วก็นอนหน้าห้องมันซะเลยตื่นเช้ามาเขาก็โดนไอ้บักโจไอ้หนุ่มตัวดีที่กำลังรอเสียบน้องเจนนี่ของเขาอยู่ก็มาบอกว่าเป็นไงละมึงสร้างเรื่องอีกแล้วละสิถึงโดนเจนนี่ไล่ออกมานอนหน้าห้องแบบนี้แรนดี้ก็บอกไม่ต้องมาเจือกกับเรื่องของกูจากนั้นแรนดี้ก็พยายามไปขอโทษเจนนี่ซึ่งตอนนี้ดูเหมือนเธอกำลังเดือดปุดๆซึ่งดูเหมือนนี่จะไม่ใช่ครั้งแรกที่แรนดี้นั้นทำแบบนี้อีกอย่างน้องเจนนี่ก็กำลังน้อยใจเรื่องที่พระเอกของเราไม่ยอมบอกกับพ่อของเขาว่าเธออยู่หอเดียวกับเจนนี่มาสองปีแล้วแรนดี้นั้นกลัวจะโดนพ่อด่าว่าแอบอยู่กับสาวแต่วันนี้เขาก็สัญญากับเจนนี่ว่าเขาจะไม่ปิดบังเรื่องของเธออีกต่อไปแล้วครั้งหน้าถ้าเขาได้เจอกับพ่อแล้วเขาจะบอกความจริงกับพ่อให้หมดเจนนี่ได้ฟังในคำหวานก็ใจอ่อนทันใดนั้นเองพ่อเขาก็เปิดประตูเข้ามามารับไอแลนดี้กลับบ้านช่วงปิดเทอมเธอก็นึกว่าไอแลนดี้จะบอกความจริงกับพ่อแต่มันกลับโกหกว่าเธอนั้นเป็นครูสอนชีวะเธอก็โมโหแล้วก็รีบวิ่งออกไปจากห้องจากนั้นพอไอแลนดี้กลับไปถึงบ้านพ่อแม่เขาก็มาเปิดดูผลการเรียนเทอมที่ผ่านมาปรากฏว่าติด F ติดรอยาวเป็นหางว่าวพ่อเขาก็โมโหว่ามึงเรียนยังไงให้คะแนนทุเรศทุลังแบบนี้พ่อเขาก็ขู่ว่าถ้าทำแบบนี้เนี่ยจะไม่กลับไปส่งมึงเรียนอีกแล้วเป็นต้นเหตุให้แม่เขาทะเลาะกับพ่อเพราะว่าแม่ของเขานั้นอยากให้ลูกชายคนนี้นั้นจบมหาลัยแต่ตัวไอแลนดี้ก็บอกผมก็ไม่อยากเรียนแล้วเหมือนกันอยากออกไปทำงานลิ้มรสความเป็นผู้ใหญ่ต่อมาไอแลนดี้ก็เลยได้ลิ้มรสความเป็นผู้ใหญ่สมใจโดยการที่เขาไปเป็นพนักงานอยู่ที่ร้านพิซซ่ารับค่าแรงขั้นต่ำชั่วโมงละสี่เหรียญห้าสิบต่อมาขณะที่แลนดี้ขับรถออกไปส่งพิซซ่าระหว่างจอดติดไฟแดงเขาก็ไปเจอกับสาวคนหนึ่งที่เห็นเขาใส่หนวดปลอมก็นึกว่าเป็นผู้ใหญ่เธอก็ให้ท่าอยากจะกินปาปริก้าของเขาแรนดี้เห็นแบบนี้ความหงีก็พุ่งกระฉูดรีบจอดรถถอดชุดพนักงานพิซซ่าวิ่งตามเธอเข้าไปในร้านขายเสื้อผ้าแล้วก็บอกว่าสวัสดีครับผมชื่อแรนดี้แต่เธอก็งงว่าไอ้หนุ่มหน้าอ่อนคนนี้มันเป็นใครแรนดี้ก็บอกอ๋อเมื่อกี้ผมใส่หนวดปลอมเธอก็เลยบอกขอโทษด้วยนะฉันไม่กินเด็กแรนดี้ที่ถูกปฏิเสธก็กำลังซึมเป็นหมาหงอยแต่แล้วตอนนั้นก็มีสาวสวยรุ่นใหญ่ใจถึงคนหนึ่งเดินมาบอกว่าเป็นอะไรล่ะจ้าพ่อหนุ่มน้อยสาวคนนั้นละตามไม่ถึงมามาเดี๋ยวเจ๊ดูแลเองเธอก็จับแรนดี้ใส่สูทแล้วก็ถามว่าชอบไหม ถ้าว่างๆแล้วอยากไปกินกาแฟกับเจ๊บ้างหรือเปล่าแลนดี้ก็กำลังเคิมแต่แล้วตอนนั้นตำรวจก็จะมาล็อกล้อเขาก็เลยต้องรีบวิ่งออกไปจากร้านยังไม่ทันจะได้แลกเบอร์แลกไลน์กับเจ๊ไว้เลยวันต่อมาแลนดี้ก็กลับมาโม้ให้เพื่อนที่ทำงานฟังว่าเขาเกือบจะได้แอมสาวรุ่นใหญ่อยู่แล้วเชียวแต่ขณะที่กำลังโม้เจ้านายเขาก็มาสั่งให้เขาออกไปส่งพิซซ่าบอกว่ามีคนสั่งพิซซ่าถาดใหญ่เพิ่มไซส์แองโชวีแรนดี้ก็รีบขับรถไปส่งตามพิกัดที่ได้รับมาเป็นโรงแรมหรูแห่งหนึ่งที่เต็มไปด้วยเหล่าบรรดาเศรษฐีและพอเขาถือถาดพิซซ่าเข้าไปถึงในห้องก็ต้องพบว่าคนสั่งนั้นไม่ใช่ใครที่ไหนเป็นเจ๊สาวใหญ่สุดเซ็กซี่คนดีคนเดิมแรนดี้ก็รู้ดีว่าวันนี้มีได้เสียเขาก็รีบโทรไปเคลียร์บอกพ่อคืนนี้ขอนอนบ้านเพื่อนต่อมาแรนดี้ก็ได้รู้ว่าเธอนั้นชื่ออเล็กเป็นเจ้าของร้านเสื้อผ้าแบรนด์หรูที่มีถึงสิบเอ็ดสาขาเธอเห็นแรนดี้แล้วก็ถูกใจเช้าวันต่อมาแรนดี้ก็เดินออกจากโรงแรมอย่างสบายตัวกลับมาถึงที่ร้านก็ไม่ลืมที่จะโม้ให้เพื่อนของมันฟังว่าเมื่อคืนนะเขาไปเสิร์ฟพิซซ่าให้เธอกินถึงเจ็ดถาดเจ็ดทีต่อมาที่บ้านของแรนดี้อเล็กก็ฝากให้ไอ้โทนี่เอาชุดสูทมาให้แรนดี้เป็นของขวัญพ่อเขาก็สงสัยว่าใครเอาชุดสูทมาให้ยังไม่ทันจะคุยกับพ่อรู้เรื่องเลยตอนนั้นเพื่อนมันก็โทรมาจากร้านพิซซ่าบอกว่ามีสาวโทรมาสั่งพิซซ่าถาดใหญ่เพิ่มไซส์แองโชวีอีกแล้วแถมระบุเจาะจงเลยด้วยว่าให้แรนดี้นั้นเป็นคนไปส่งตอนนั้นพ่อเขาก็ไปเห็นโน้ตที่ไอแรนดี้นั้นทำตกไว้เป็นโน้ตของอเล็กที่บอกว่าเมื่อคืนนั้นสนุกมากพ่อเขาก็เลยสงสัยว่าอเล็กนี่มันเป็นใครแล้วก็เริ่มตั้งหงิดตั้งหงิดในใจว่าหรือลูกกูจะชอบไม้ป่าเดียวกันต่อมาแรนดี้ก็ไปเจอกับสาวอเล็กอีกแล้วแต่ระหว่างที่ทั้งคู่กำลังขับรถออกไปเที่ยวแรนดี้ก็บอกกับเธอว่าที่จริงนะผมนะมีแฟนแล้วและผมก็ไม่สามารถจะรักคุณได้แต่เจอเล็กก็บอกว่าความรักไม่เกี่ยวเรื่องนี้เราแค่มาหาความสนุกกันเฉยๆเข้าใจตรงกันแบบนี้ก็ดีเลิศคืนนั้นหลังจากที่ทั้งคู่ไปกินพิซซ่ากันเสร็จอเล็กต้องไปทำงานที่ต่างประเทศถึงสองเดือนเธอก็ให้เงินแลนดี้เป็นค่าตอบแทนความสนุกถึงสองร้อยเหรียญตอนแรกแลนดี้ก็บอกว่าผมไม่สามารถจะรับไว้ได้แต่เธอก็บอกเอานะช่วยทุนการศึกษาแรนดี้ก็รู้สึกขอบใจและก็รับเงินของเธอไว้หลังจากนั้นไม่กี่วันก็มีสาวโทรมาสั่งพิซซ่าถาดใหญ่เพิ่มไซส์แองโชวีอีกแล้วแรนดี้ก็นึกว่าอเล็กนั้นกลับมาก่อนกำหนดแต่พอเขาขับรถไปส่งก็พบว่าเป็นสาวญี่ปุ่นรุ่นใหญ่คนหนึ่งที่บอกว่าเธอนั้นเป็นเพื่อนของอเล็กซานดราแรนดี้ก็เข้าใจได้ทันทีว่านี้มันเกิดอะไรขึ้นเขาก็ตอบปฏิเสธเธอและกำลังจะวิ่งหนีออกจากบ้านแต่ก็ได้ยินเสียงเธอร้องไห้ฟูมฟายด้วยความใจอ่อนของเขาเขาก็เลยกลับมาดูเธอสาวใหญ่หัวใจเปลี่ยวเหงาที่กำลังต้องการความรักเธอบอกว่าเธอแต่งงานมาสิบสี่ปีก็เหมือนติดคุกแรนดี้ได้ฟังแล้วก็เกิดใจอ่อนสุดท้ายเขาก็ต้องยอมที่จะเสิร์ฟความหรรษาให้เธอกินหลังจากแรนดี้กลับมาถึงที่ร้านเจ้าของร้านก็บอกว่าไอ้แรนดี้ทำไมช่วงนี้มึงฮอตจังมีคนโทรมาสั่งพิซซ่าถาดใหญ่เพิ่มไซส์แองโชวีอีกตั้งหลายคนแรนดี้ก็ไปคุยกับเพื่อนเขาหลังร้านแล้วก็บอกว่าตอนนี้มันชักจะไปกันใหญ่แล้วสาวๆนั้นเอาไปพูดกันปากต่อปากจนตอนนี้แรนดี้นั้นกลายเป็นของดีที่สาวใหญ่นั้นอยากลองชิมต่อมาคืนนั้นพ่อของเขาที่กำลังเครียดว่าลูกชายนั้นอาจจะเป็นเกย์ก็ไปกินเหล้าจนเมาแล้วก็ไม่อาจจะขับรถกลับบ้านเขาก็ตรงกลับไปนอนที่ออฟฟิศโดยลืมไปเลยว่าคืนนี้เลขาของเขานั้นนอนอยู่ที่นั่นเธอพยายามจะปลุกเขาแต่เขาก็เมาไม่รู้เรื่องเธอก็เหนื่อยใจแถมยังง่วงเหมือนกันก็เลยนอนด้วยกันมันซะเลยตื่นเช้ามาอีพ่อก็ตกใจกูมานอนอยู่ที่นี่ได้ยังไงวันนี้ มีหนำซ้ำตอนนั้นเมียของเขาก็โทรมาแถมตอนนั้นอีสาวเลขาก็เผลอไปรับโทรศัพท์งานงอกสิคราวนี้บ้านแตกอยู่ลางๆกลับมาทางพ่อหนุ่มแรนดี้ของเราต่อวันนั้นไอ้บักโจหนุ่มที่มารอเสียบแฟนสาวของเขาก็มากวนตีนเขาถึงที่ร้านพิซซ่าบอกว่ามึงหาเงินจ่ายค่าเทอมไม่ทันหรอกไอ้แรนดี้เทอมหน้าน้องเจนนี่และตกถึงท้องกูแน่เพื่อนเขาก็เลยบอกว่าไม่ต้องไปฟังขี้ปากของมันออกไปเสิร์ฟพิซซ่าสูตรพิเศษให้กับสาวๆอีกไม่กี่คนก็ได้เงินค่าเทอมแล้ววันนี้แรนดี้ก็ออกไปเสิร์ฟพิซซ่าให้กับสาวใหญ่คนหนึ่งซึ่งดูเหมือนเธอจะอยู่ในอาการหงุดหงิดแรนดี้ทำอะไรก็ไม่ถูกใจเธอแต่สุดท้ายด้วยความเอาใจใส่ของแรนดี้ก็ได้รู้ว่าสิ่งที่เธอต้องการนั้นไม่ใช่เรื่องอย่างว่าเธอแค่ต้องการคนที่เอาใจใส่เธอและมาเต้นรำกับเธอเพื่อให้เธอได้นึกถึงวันคืนดีๆเก่าๆกับสามีแรนดี้ก็ได้ตังค่าจ้างของเขามาแบบงงๆหลังจากนั้นแรนดี้ก็ได้เข้าสู่วงการของเขาอย่างเต็มตัวเขาศึกษาและพัฒนาความสามารถของตัวเองในด้านต่างๆเพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้าสาวใหญ่พวกเธอนั้นไม่ได้ต้องการความสุขทางเพศแต่เพียงอย่างเดียวแต่ต้องการการรับฟังและความโรแมนติกที่เธอไม่ได้รับมานานจากเหล่าสามีของเธอทำให้ตอนนี้แรนดี้ได้มีลูกค้ามากมายหลายคนและสามารถเก็บเงินได้มากขึ้นเรื่อยๆต่อมาแรนดี้ก็ได้ไปให้บริการกับสาวใหญ่คนหนึ่งซึ่งดูเหมือนผัวของเธอน่าจะเป็นนักกล้ามแรนดี้ก็กลัวว่าจะโดนผัวเธอจับได้ถึงขนาดเอาเก็บมาฝันว่าโดนผัวเธอกระทืบทางด้านพ่อของแรนดี้ที่กำลังเดินหน้างอแม่ของเขาอยู่นั้นก็ดูเหมือนอะไรหลายๆอย่างจะไม่เป็นใจวันต่อมาแม่ของเขาก็ไปหาหมอซึ่งอีหมอนี่ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนคืออีเจ๊ที่เคยใช้บริการกับแรนดี้เธอเห็นว่าตอนนี้คุณแม่นั้นดูเครียดก็เลยแนะนำให้เธอนั้นลองสั่งพิซซ่าสูตรพิเศษโดยที่ไม่รู้เลยว่าคนให้บริการนั้นก็คือแรนดี้ลูกชายของเธอนั่นเองวันต่อมาขณะที่แรนดี้มาให้บริการน้องเคียวโกะคนเดิมแต่แล้วอยู่ดีๆตอนนั้นผัวเธอก็กลับมาถึงบ้านโชคยังดีที่แรนดี้ใช้วิชาลิงลมหนีออกมาได้ทันทางด้านอีผัวก็เข้าใจผิดคิดว่าเมียนั้นไปแอบกิ๊กกับไอ้คุณหมอเขาก็รีบตามไปตื้อไอ้หมอถึงที่โรงพยาบาลแต่แล้วก็ได้รู้ว่าไอ้หมอนั้นไม่ใช่กิ๊กของเธอแถมไอ้หมอนี่ยังประสบปัญหาเดียวกันอีกด้วยพวกเขาก็รีบตามไปถึงที่บ้านของพ่อหนุ่มนักกล้ามและก็ได้รู้ว่าเมียของพ่อหนุ่มนักกล้ามนี่ก็มีชู้เหมือนกันสุดท้ายทั้งสามคนก็ได้ร่วมมือกันในการสืบหาว่าไอ้หนุ่มส่งพิซซ่าคนนี้นั้นมันเป็นใครทางด้านแรนดี้ที่กลับมาถึงที่ร้านพิซซ่าที่เกือบจะเอาตัวไม่รอดโดนจับได้ไอ้เพื่อนของเขาก็บอกว่าตอนนี้มึงเหลืออีกแค่คนเดียวถ้าไปส่งพิซซ่าถาดนี้มึงก็จะเก็บเงินค่าเทอมได้ครบโดยที่ไม่รู้เลยว่าสาวคนที่สั่งพิซซ่าถาดนี้นั่นก็คือแม่ของเขานั่นเองในขณะที่แรนดี้ออกไปส่งพิซซ่าดูเหมือนว่าเจนนี่แฟนสาวของเขาก็จะมาหาถึงร้านทางด้านแรนดี้เมื่อไปถึงที่โรงแรมที่นัดไว้เขาก็บังเอิญได้เห็นว่าสาวที่สั่งนั้นเป็นแม่ของเขาเขาตกใจและรีบปีนหน้าต่างหนีออกมาอย่างดีที่เธอไม่ได้เห็นว่าเป็นลูกชายของเธอเองแรนดี้ขับรถกลับมาถึงที่ร้านและได้เจอกับไอ้โทนี่ไอ้หนุ่มอิตาเลียนที่กำลังจีบสาวอยู่เขาก็ได้วานให้มันไปส่งพิซซ่าแทนเขาพอมันไปถึงมันก็ได้เจอกับแม่ของแรนดี้แต่แล้วตอนนั้นเธอก็เกิดเปลี่ยนใจ ไม่อยากจะทำอะไรนอกใจสามีของเธออีกแล้ว มันก็ได้ไล่ให้โทนี่นั้นกลับไป แต่ไอ้โทนี่หนุ่มผู้หลงตัวเอง ไม่เคยโดนสาวใดปฏิเสธมาก่อนเลย ก็เกิดตกหลุมรักเธอแล้วก็ตามตื้อ ในขณะที่ไอ้โจนั้นพาสาวเจนนี่ออกไปคั่ว มันก็จะลวนลามเธอและเจนนี่ก็หนีมา อีกทั้งตอนนี้ทางด้านหนุ่มใหญ่ทั้งสามคน ที่กำลังเสาะหาว่าเมียของพวกเขานั้นไปเป็นชู้กับใคร ก็ได้ตรวจดูในบิลบัตรเครดิต ก็ได้พบพิรุธในบิลการสั่งพิซซ่า เขาจึงรู้ว่าต้องเป็นไอ้หนุ่มร้านส่งพิซซ่าแน่ๆ ตอนนั้นแรนดี้กลับมาถึงที่ร้าน และเจนนี่ก็ได้กลับมาเจอเขา ไอ้โจหนุ่มตัวดีก็ได้ตามกลับมาง้อเจนนี่ แรนดี้ก็บอกมึงกับกูไปเจอกันหลังร้าน ขณะที่ทั้งคู่กำลังจะใส่เดี่ยวกัน หนุ่มใหญ่ทั้งสามคนที่เมียมีชู้ก็ตามมาที่ร้านพิซซ่า พวกเขาเดินไปที่หลังร้านและได้เจอกับแรนดี้พอหนุ่มนักกล้ามกำลังจะกระทืบแรนดี้ แต่โชคดีที่แฮร์รี่เพื่อนของพ่อเขาจำได้ว่าไอ้หนุ่มคนนี้มาเป็นลูกของเพื่อน พ่อของเขาเคยมาปรึกษาว่าไอ้หนุ่มคนนี้นั้นเป็นพวกรักร่วมเพศ เขาจึงปล่อยแรนดี้ไป ความซวยจึงมาตกอยู่ที่ไอ้โจ โดนทั้งสามคนกระทืบแล้วก็จับขึ้นรถไป ทางด้านแรนดี้ก็พาเจนนี่มาที่ร้านอาหาร แล้วก็เล่าความจริงทั้งหมดให้เจนนี่ฟัง เขาบอกว่าเขาทำทุกอย่างก็เพื่อหาเงินกลับไปเรียน เพื่อจะได้อยู่กับเจนนี่อีกครั้ง แต่มันก็ยากเกินกว่าที่เจนนี่จะรับไหว เจนนี่บอกให้เขานั้นไปส่งเธอ แต่แรนดี้บอกว่าตอนนี้เขาต้องไปช่วยชีวิตแต่งงานของพ่อและแม่เขาก่อน ทางด้านสามหนุ่มใหญ่ก็ได้รู้ว่าไอ้โจนั้นไม่ใช่โจรและได้ตามไปหาแรนดี้ที่งานปาร์ตี้ของพ่อเขา สุดท้ายก็ได้เจอแรนดี้แล้วก็ไล่กระทืบกันเละตุ้มเป๊ะ แต่สุดท้ายตำรวจก็มาห้ามไว้ก่อน สุดท้ายแรนดี้ก็ได้เปิดตัวสาวเจนนี่กับพ่อกับแม่เขาทำให้เธอนั้นหายโกรธแรนดี้ สุดท้ายแรนดี้ก็ขอเธอเต้นรำ และดูเหมือนพ่อและแม่ของเขาก็จะกลับมาคืนดีด้วยกันอีกครั้ง และเหล่าบรรดาเมียของหนุ่มใหญ่ทั้งสามคน ก็ได้ปรับความเข้าใจกับเหล่าสามีของพวกเธอ และชีวิตของทุกคนก็กลับมาสงบสุขอีกครั้งและหนังก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ เป็นยังไงกันบ้างครับกับเรื่องราวของหนุ่มส่งพิซซ่า ซึ่งนอกจากพิซซ่าแล้วเขายังมีบริการพิเศษ ในการทำให้หัวใจของสาวใหญ่กลับมากระชุ่มกระชวยอีกครั้ง แน่นอนว่าเรื่องราวของความรักถ้าไม่หมั่นเติมความหวาน วันหนึ่งมันก็อาจจะจืดจางลงไปได้ ยังไงก็อย่ารอให้ถึงคิวของพ่อหนุ่มส่งพิซซ่าก็แล้วกันนะครับ มันเติมความหวานให้คู่รักของพวกคุณบ้างสำหรับภาพยนตร์เรื่อง Lover Boy ออกฉายครั้งแรกเมื่อปี หนึ่งเก้าแปดเก้า ได้คะแนนจากเว็บ ไอ เอ็ม ดี บี ไป หกจุดศูนย์ คะแนน สุดท้ายนี้นอกจากความหวานแล้ว ก็อย่าลืมเติมกำลังใจให้กับคนผลิตคอนเทนต์บ้าง โดยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือจะ donate เป็นค่าขนมเป็นกำลังใจก็สแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่ตรงหน้า แล้วกลับมาพบกับ GU Channel ได้ใหม่ในตอนถัดไปสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีเด้อ
លើកដាច់លើកដាច់ឆ្ងល់អ្នកដែលជួបជុំស៊ីផឹកកាន់កែវជុលផឹកថាលើកដាច់លើកដាច់អ្នកខ្លះទើបតែចេញមកពីពេទ្យអង្គុយលេងបានមួយផ្លែតក៏លើកដាច់លើកដាច់បើផឹកធម្មតាទៅវិថីចុះចាំបាច់បង្ខំអីឲ្យលើកដាច់លើកដាច់បើផឹកធម្មតាមិនសម្រេចផឹកតែលើកដាច់មិនបាច់ហៅខ្ញុំទេណារាប់អានរាប់ចេញមកពីចិត្តកុំរាប់ហើយគិតតែលើកដាច់លើកដាច់អ្នកខ្លះរាប់តែពេលស្រវឹងពេលស្វាងស្ងាត់ឈឹងព្រោះមិនបានលើកដាច់ល្ងាចឡើងដឹងតែទេហើយគ្នាអាំងមន់អាំងទាទិញស្រារួចស្រេចពេលផឹកតាំងអង្គុយវែកញែកអ្នកណាលើកមិនដាច់មិនបាច់រាប់អានទេណា។